สวัสดีครับทุกคน ผมอยากจะบอกว่าคลิปที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่ผมตัดมาจากสตรีมสดของผมทาง twitch.tv หากอยากรับชมความสนุกแบบสดๆ พร้อมการพูดคุยโต้ตอบแบบเรียลไทม์ก็อย่าลืมแวะมาเจอกันที่ twitch.tv/blackriser ตามด้วยตัว R 2 ตัว สตรีมสดช่วงเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปเกือบทุกวัน อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะครับ แล้วเจอกันครับ เอาเลยครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Planet Crafter Prologue นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมไปเห็นใน Steam นะ ใน Steam ร้านค้า Steam นะครับ ซึ่งเปิดให้เล่นฟรีใช่ไหมเปิดให้เล่นฟรีอยู่นั่นเองนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นแนวแบบอวกาศอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ พวกดวงดาว พวกไซไฟอะไรต่างๆ เกมแนวไซไฟภาพยนตร์แนวไซไฟเนี่ย ผมก็เลยสนใจเกมนี้มากๆ รู้สึกว่ามันจะเป็นเกมแนว Survival นะ เอาชีวิตรอดในดวงดาว ในดาวเคราะห์ที่ต่างไปจากโลกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะ นี่เป็นการเข้าเกมครั้งแรกของผมเลย ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าเกมมันจะเสียงดังเสียงเบาว่ะ แต่ขอ audio ดูก่อน นี่มันปรับเต็มร้อยทุกอย่างแล้วนะ ดูกราฟิกนะครับ โอ้โห ultra เลยเหรอ แม่เจ้า คอมผมจะไหวไหม แต่ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ มันปรับมาให้แบบนี้ อันนี้ผมยังไม่ปรับอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับ มันเป็นช่วง prologue นั่นเอง ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเกมเต็มนะ มันเป็นตัวเกมเต็มมันจะขายปีหน้าใช่ไหม เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ให้เราลองเล่นก่อน คล้ายๆเป็น demo อะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับ กด play ไปเลย new game นะครับโอเค นี่เป็นการเข้าครั้งแรกเลยนะครับ เรามาดูกันว่าตัวเกมเนี่ยจะน่าสนใจสักแค่ไหน รู้สึกว่าใน Steam เนี่ยจะได้คะแนนรีวิวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อู้เสียงมาแล้วว่ะ เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว โอ้โห เสียงอย่างดัง โอ้โห lag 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 เลย นี่พอได้ว่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเมาส์มันจะช้าไปนะ ปรับเมาส์ตรงไหนเอ่ย control อ๋อ เมาส์ sensitive เมาส์ sensitive ปรับขึ้นอีก 29 ลองดู อุ้ยนี่เร็วไป <laughs> อันนี้เร็วไป อันนี้เร็วไป 20 ก็ยังเร็วอยู่นะ แต่น่าจะพอได้แหละ เร็วไปว่ะ <laughs> จะได้เล่นไหมเนี่ย ปรับอยู่นี่แหละ โอเค 15% แล้วกันเนาะ โอเค ลองมาเล่นกันดูนะครับ เนี่ยเข้าเกมมาครั้งแรก โอ้โห เรามาโผล่ที่ดาวดวงไหนก็ไม่รู้ Terraformation Index น่าจะเป็นดาวอังคารนะ ถ้าเขียนว่า Terraformation นะครับ เราน่าจะถูกส่งมาที่ดาวอังคารหรือเปล่านะครับ ตามในเรื่องน่าจะประมาณนี้ ข้างล่างมีขีดเลือดขีดออกซิเจน ขีดความหิวน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้มีฟังก์ชัน craft ให้ด้วยนะครับ โอ้ออกซิเจนแคปซูล อะไรพวกนี้นะครับ มีของ craft ให้ด้วย My God โอเคเดี๋ยวเราอันนี้คือ storage นะครับ มีอะไรบ้างอยู่ในนี้ออกซิเจนแคปซูลก็มีมาให้ Space Food อาหารอวกาศนะครับ เป็นอาหารแบบที่อยู่ในถุงนะ ถุงซีลอย่างดี แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์พืชด้วยนะครับ My God นี่เราเป็น นักสำรวจที่ถูกส่งมาดาวอังคารมีอีเมลด้วยเหรอ Welcome to your assigned planet. Your mission is to advance the terraformation process of this world. Generate O2 ก็คือ oxygen heat and pressure to do so. First race ก็คือภารกิจของเราก็คือทำให้ดาวอังคารมีออกซิเจนและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อะไรประมาณนั้นปะ โอ้โห ของจริงว่ะ ภารกิจของเราเลยก็คือลำดับแรกเราต้อง craft backpack นะครับ ก็คือมุมด้านซ้ายเลย ภารกิจของเราเดี๋ยวเรามาดูดิ craft backpack ต้องใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ย นี่ปะ backpack ต้องใช้ iron นะครับ ใช้ iron 2ช่องมา ขอต้อนรับสู่ดาวอังคารโอ้โหมันเป็นความฝันของผมเลยนะ ผมก็อยากเป็น คนที่ถูกส่งไปดาวอังคารเหมือนกันว่ะ เชี่ยมันใช่ดาวอังคารปะเนี่ยมันไม่ใช่นะ Terraformation แต่มันแดงๆเหมือนดาวอังคารน่ะ แต่ถ้าเป็นดาวอังคารไม่น่าจะมีมุมมองแบบนี้นะ ใช่ไหม อันนี้มันมุมมองตรงนี้เนี่ยมัน เป็นเหมือนดาวเคราะห์อีกดวงที่อยู่ใกล้กันมากๆครับ แล้วก็ตรงนู้นเลย ดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะใช่ดาวอังคารแล้วแหละ ผมนึกว่ามันเนื้อเรื่องมันจะเป็นประมาณให้เราไปทำterraforming บนดาวอังคารเงี้ย แต่ไม่ใช่นะ เอาจริงแล้วถ้าดาวอังคารเราไม่น่าจะมีมุมนี้แน่นอนครับ มุมที่เห็นดวงดาว เฮ้ย เชี่ยออกซิเจนออกซิเจน <laughs> ออกซิเจนจะหมดนะครับ เราไปยืนอยู่นอกตรงนั้นนานไม่ได้นะครับ โอเค มัวแต่พูด เพราะนั้นแล้วเราต้องรีบเก็บ เราต้องทำ backpack ก่อนนะครับ เก็บ อันนี้คือไอซ์ ไอซ์ก็คือก้อนหิน ก้อนน้ำแข็งนะครับ เราต้องหา iron ปะ iron iron อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไอซ์เหมือนกันนะครับ ก้อนน้ำแข็ง อันนี้ล่ะ โคบอล โคบอลนี่คืออะไรนะ ธาตุโคบอลนี่คืออะไรนะ นี่ไง iron เห็น iron จนได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่คืออะไร ไทเทเนียม ไทเทเนียม โคบอล มา เฮ้ย ออกซิเจนจะหมดแล้ว รีบเก็บ iron no คำเตือน ออกซิเจนลดต่ำ โอ้โห มีพายุฝุ่นด้วยดูดิ นี่มันสภาพบรรยากาศมันดาวอังคารชัดๆอ่ะ โอเค เราต้องทำ backpack ก่อน craft backpack ได้แล้วนะ นี่ไง โอเค เรียบร้อยครับทำ backpack เสร็จแล้วยังไงต่อ เราจะใส่ backpack ยังไงอะกด tab เหรอ อ๋อ นี่ไง ติดตั้ง backpack ลงไปครับ ที่ตัวของเราใส่ของได้ 4 ช่องนะครับ โอเคมันพายุฝุ่นว่ะ แล้วฝุ่นหนักมากตอนนี้ ใหม่ก็ โอเค เดี๋ยวออกไป เราต้องดูออกซิเจนตลอดด้วยนะครับ เราน่าจะพกแบบออกซิเจนออกมาด้วยนะ มันจะได้แบบแจ่มกว่านี้ โอ้โห มันพายุฝุ่นจนมองไม่เห็นอะไรเลยอะเราสามารถที่จะ craft เป็นออกซิเจนเองได้ไหมอะ water bottle โอ้ นี่เป็นขวดน้ำครับ craft มาไว้เป็นเอาไว้ดื่มไว้ดื่ม เออ นี่ไง แล้วก็ออกซิเจนแคปซูล ใช่ เราต้อง craft มาไว้เลยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะกินได้เลยไหม right click to consume อ๋อ คลิกขวาเพื่อกินนะครับ อิ่มเลยนะครับ right click to consume อ๋อ ก็คือเราเติมออกซิเจนได้เลยจากหลอดพวกนี้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นแล้วเราลอง craft ออกซิเจนไว้เยอะๆดีกว่า เออ ก็เอาโคบอลต์นะครับ มา craft เป็นออกซิเจนได้นั่นเอง แล้วก็มีออกซิเจนแทงนะครับ ที่เป็นถังคู่ด้วย เออ นี่น่าสนใจนะครับ โอเค แล้วก็ภารกิจของเราก็คือออกซิเจนแทงนะครับ craft ออกซิเจนแทงโอเค เราต้องหาอะไรเดี๋ยวเราดูกันนะ ลืมละออกซิเจนแทงก็คือเราต้องเอาโคบอลต์นะครับ2อัน แล้วก็แมกนีเซียมนะครับ แล้วก็ iron นั่นเอง โอเค ไป ลุย ฝั่งนี้นะครับ โคบอลต์เห็นละ สีน้ำเงินเนี้ยปึ๊บ สวย อันนี้คือ iron นะครับ ได้มาแล้ว iron iron ตรงนี้ เอออันนี้โคบอลต์นะครับ แล้วแมกนีเซียมอยู่ไหนวะ แมกนีเซียม นี่ปะ สีแบบนี้ นี่มันไอซ์นะฮะ น้ำแข็ง เราเอาปืนแบบปืนเลเซอร์ยิงสลายแล้วดูดแบบพวกสสารมาได้เลยนะ โคตรเท่เลย ซิลิคอนครับ อันนี้อูของเต็ม ของเต็มว่ะ ต้องเอาของไปฝากก่อนแน่ๆ โอ้โห ไม่ไหว ของเต็มเร็วจัด ตอนนี้ เดี๋ยวมา craft ก่อนแล้วกัน craft เป็นน้ำ craft น้ำไม่ดื่ม โอเค แล้วก็ อันนี้เราขาดแมกนีเซียม craft ไม่ได้นะครับ เราน่าจะเอาของฝากของที่เราไม่ได้ใช้นะ ฝากไว้ก่อน มันเหลือแค่3ช่องเองอะดิ โอ้ my god <laughs> ช่องมันให้มาน้อยมาก เราต้องหาแมกนีเซียมนะครับ ไป เราต้องไปหาแมกนีเซียมนะ แมกนีเซียมเท่านั้น เดินหาในซิลิคอนนะครับ แมกนีเซียมจะเป็นลักษณะแบบไหน อันนี้น่าจะเป็น iron ถูกแล้ว ฝั่งนี้ว่าไง ไทเทเนียม อันนี้ล่ะ นี่ไง แมกนีเซียมครับ ได้มาแล้ว น่าจะมีแค่นี้ปะเฮ้ย ยานอยู่ตรงไหน ออกซิเจน low แล้ว เอาออกซิเจนเข้าไปได้ปะคลิกขวา นี่ไง เติมออกซิเจน ไม่ต้องกลับไปยานก็ได้ เฮ้ย ตอนนี้เราหลงทาง หายานไม่เจอ What the fuck เราเดินมาตรงไหนบ้างวะเนี่ย เอาชิบหายละ แผนที่ดูไม่ได้ด้วย มีแผนที่ให้ดูไหมเนี่ย ไม่มีหรอ แมกนีเซียมก่อน โอเค นู่นไงยานอยู่ตรงนู้น <laughs> หายานไม่เจอนะครับ โอเค กลับไป craft ของที่ยานก่อนนะ ภารกิจของเราก็คือ craft ออกซิเจน tank มา oxygen tank อย่างนั้นเหรอ นี่ไง เรียบร้อย เสร็จไปแล้ว อ๋อ ต้องกดใส่ก่อน กดใส่ นี่ไง ใส่ถังออกซิเจนเพิ่มไปที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ craft microchip construction นะครับ นี่ไง ต้องเอาซิลิคอน 2 อัน แล้วก็แมกนีเซียม 2 อันนะครับ โอเค ซิลิคอนเรามีอันเดียว <laughs> โอเค ซิลิคอนมีอันเดียวนะครับ ไปหาซิลิคอนแล้วก็แมกนีเซียม 2 อัน ไป แมกนีเซียมรู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งนี้เยอะ นี่เห็นแล้วเนี่ย นี่มันจะเป็นลักษณะแท่งๆ แบบนี้นะครับ นี่คือแมกนีเซียมนะฮะ แบบนี้ ซิลิคอนอันนี้ปะอันนี้ปะนี่ไง ได้มาแล้ว เดี๋ยวเอาไปเยอะๆแล้วกัน ได้มาทั้งทีแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยวให้คุ้ม ไทเทเนียม เอาของเต็ม โอ้ ช่องของเต็มอย่างเร็ว วิ่งครับวิ่ง เอาแล้วครับ craft เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ craft เสร็จแล้วก็ใส่ นี่ไง กด Q เหรอ นี่ไงมัน craft พวกนี้ได้นะครับ นี่ไง living component แล้วก็เอาไทเทเนียมมา craft นั่นเอง ผมว่าผมรู้สึกว่าผมมีไทเทเนียมอยู่ข้างในด้วย ตรงนี้นะครับ เบิกออกมา ใช่ไทเทเนียม เอาละเราต้องหาสถานที่ที่เราจะสร้างที่อยู่อาศัยของเราแล้วนะครับ ซึ่งตรงนั้นมันมีซากยานด้วยวะ น่าจะเป็นซากยานนะโหตรงนี้มุมมันสวยเหมือนกันนะเนี่ย มุมนี้มันก็สวยนะครับ เราจะมาครับ เราจะมาสร้างที่อยู่อาศัยที่ตรงที่มันมีแบบว่าทรัพยากรเยอะๆตรงนี้ก็ได้นะ Living Component นะครับ นี่ไง โอ้โห มันต้องวางตรงพื้นเรียบๆด้วยนะ ลองดูครับ นี่ก็คือเรามาลองดูอยู่แล้วไง เราก็ไม่รู้ โอ้โห มันใหญ่ขนาดนี้เหรอ แล้วยังไงต่อวะ มันคือสถานที่อยู่อาศัยใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีประตูทางเข้าอ่ะ เฮ้ย ออกซิเจนจะหมด เติมออกซิเจนก่อน โอเค เติมน้ำ หิวน้ำ สวย เอาละ ทีนี้เราก็ครับประตู ครับประตูอย่างนั้นเหรอ นี่ไงประตู ต้องหา iron กับไทเทเนียมครับ ซึ่งแถวนี้ก็น่าจะมี เฮ้ยรู้สึกว่ามีบรรยากาศตอนกลางคืนด้วย แจมครับนี่ไง iron ได้ iron มาแล้วครับแล้วก็ไทเทเนียม อันนี้แมกนีเซียมนะครับไทเทเนียมลักษณะนี้แบบนี้ โอเค เดี๋ยวลอง craft ดูดิคือเกมมันค่อนข้างจะเข้าใจได้ง่ายนะ ผมว่า นี่นี่ไงเราก็ทำเป็นประตู เปิดได้ไหมโอ้โหแจม มีออกซิเจนข้างในนี้ด้วยครับโอ้โหดีว่ะ ต่อไปก็คือ craft drill T1 drill นี่คืออะไร generate เกี่ยวกับแรงดันอะไรสักอย่างวะแปลสภาพแรงดันเป็นพลังงานอะไรเงี้ยหรอเก็บเกี่ยวพลังงานอะไรเงี้ยหรอเครื่องมือ drill นี่คืออะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจผมไม่ค่อยเข้าใจเครื่องมือวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะแต่ว่ามีพื้นฐานอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราถ้าเราไม่ลองทำเราก็ไม่รู้นะ โอเคเราจะมาลอง craft ตัวนี้กันต้องหาไทเทเนียมกับ iron เหมือนเดิมนะครับ ไทเทเนียมมันจะเป็นก้อนๆแบบขรุขระขระนี้แบบนี้ ผมเริ่มจำได้แล้ว แล้วก็ iron น่าจะเป็นอันนี้ปะ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นไทเทเนียมนะครับโอเค น่าจะได้ละ นี่ไงไทเทเนียมแล้วก็ iron เราก็อาจจะตั้งไว้ตรงนี้แหละ มันคือเครื่องอะไรก็ไม่รู้แต่มันเขียนว่า drill craft wind turbine อันนี้น่าจะเป็น ที่เก็บเกี่ยวพลังงานลมนะครับเนี่ย แบบเปลี่ยนพลังงาน เป็นแบบไฟฟ้านะครับที่สร้างขึ้นจากลมอะไรเงี้ยเฮ้ยออกซิเจนจะหมด จะตาย เกือบแล้วลืมดู โอเคเดี๋ยวเราลองมา craft นี่นะครับ wind turbine generate energy that power all machine on the planet นะครับก็คือเปลี่ยนพลังงานลม นะเพื่อที่จะเป็นพลังงานให้กับเครื่องไม้เครื่องมือของเรา ทุกชิ้นที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ เอาละเราต้องหา iron นะจริงๆแล้วทรัพยากรมันเยอะมากมันน่าจะทำให้ง่ายๆก่อนแหละ จริงๆผมคิดว่ามันจะเล่นยากกว่านี้แต่ว่ามันโอเคอยู่ เล่นง่ายก็ดีไปอย่างเราจะได้เล่นเพลินๆได้ไงถ้ามันเล่นยากเราจะเครียดนะครับจะซีเรียส ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคทีนี้เราก็น่าจะ craft ตัวพลังไฟฟ้าพลังลมนะฮะ ได้แล้วเราตั้งที่สูงป่ะมันจะได้แบบมีลมเยอะๆอย่างเงี้ย <laughs> มันเกี่ยวกันไหมวะแต่ตรงนี้ไม่น่าจะลมเยอะนะเพราะว่ามันโดนหุบเขาบังไปหมดเลยอะ ต้องตั้งแบบที่โล่งๆอุ๊ยออกซิเจนจะหมด ตั้งนี้โอเค ตั้งนั้นแหละ ออกซิเจนจะหมด <laughs> เดี๋ยวตายจริงๆเรามีถังออกซิเจนไหม ไม่มีว่ะโอ้โห เราต้องไป craft ถังออกซิเจนด้วยนะเนี่ย แล้วยังไงต่อนี่ไงมันเหมือนมันเช็คแรงดันอะไรได้อย่างงี้ป่ะปาร์คคาวเหรอ หน่วยเป็นอะไรแรงดัน ไม่รู้ บวก2 0ผมรู้แล้ว มันน่าจะเป็นตัวทำให้ ขบวนการ Terraforming เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีค่าตรงมุมขวาตรงนั้นนะครับ 13 Ti อะไรนั่นน่ะ หลังจากที่เราตั้งไอ้นี่ไปแล้วนะครับ ทุกๆวินาทีเนี่ย ไอ้ค่าตัวนั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนมันจะเป็นค่าที่ทำให้เกิดขบวนการ Terraforming นะครับ ขบวนการ Terraforming ก็คือจะเป็นขบวนการที่ทำให้ดาวดวงนั้นๆ มีเขาเรียกว่าเกิดภาวะเรือนกระจกทำให้มีชั้นบรรยากาศและสามารถเก็บ ออกซิเจนไว้ได้ ไม่ให้ถูกพวกลมพายุสุริยะอะไรต่างๆ พัดออกซิเจนหนีไปนั่นเองนะครับ เพราะนั้นแล้ว ขบวนการ Terraforming ก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะเปลี่ยนดาวหนึ่งดวงให้เป็นดาวที่สามารถอยู่อาศัยได้นั่นเอง โอเค ซึ่งภารกิจของเราก็คือ เราจะต้องทำให้ดาวดวงนี้อยู่ได้เข้าใกล้ความอยู่ได้มากที่สุดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะต้องสร้าง โอ้มีโต๊ะ มีเตียง มีที่นอนด้วย ฮีเตอร์ อันนี้คือเครื่องทำความร้อน อ๋อ แล้วมีอาหารอยู่ในถุงไอ้นั่นนี่หว่า ผมลืมไป เดี๋ยวเราไปดู ในยานตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีอาหารในนี้ เราเอามากินหน่อย Space Food นะครับ กินแล้วจะได้เลือด มีอยู่หลายถุงเลย โอเค อิ่ม โอเค นี่ craft station สามารถ craft ได้นะ สามารถ craft ได้นะครับ craft station เราต้องหาซิลิคอนก่อน ซิลิคอน อันนี้มัน iron ซิลิคอนจะหน้าตาคล้ายๆ iron นะ อันนี้น่าจะ iron ว่ะ โอเค ใช่จริงๆด้วย โอ้ iron เยอะเลย ซิลิคอนไปไหนหมด อันนี้นี่ไงซิลิคอน สวย อันนี้ด้วย เรียบร้อย มา เดี๋ยวลองดู นี่ไง เราก็วางตรงนี้ได้เลยใช่ไหม มันหันหน้ายังไงอ่ะ งั้นก็ตั้งตรงนี้แหละ ติดประตูนี้แหละ อ่ะ โอเค มันหมุนยังไงก็ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ โอเค และนี่คือ Exoskeleton Initious Equipment Size โอ้สามารถที่จะบรรจุของได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรอ อันนี้ขาดไทเทเนียมครับ อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้น่าสนใจ เราต้องลองครับให้หมดทุกอย่าง อันนี้แมกนีเซียมนะครับ ไทเทเนียมมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะ นี่ปะ ใช่จริงๆด้วย โอเค ได้ไทเทเนียมเสร็จแล้ว ขยาย ช่อง ใส่ไป นี่ไง นี่ไง เราก็จะมีช่องใส่ได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรายังไม่ craft เลยก็คือไฟฉายด้วย นั่นเองนะครับ แล้วก็ออกซิเจนแคปซูลไปก่อน ตอนนี้ ออกซิเจนแคปซูล ไป1อัน แล้วก็อันนี้ก็มีหมดแล้ว เหลือ2อย่างเนี้ยที่ยังไม่ craft แล้วก็เหลือ โอ้โห เหลือพวกนี้เยอะเลย เวเกตทูบนะครับ โอ้นี่ไว้ปลูกผักได้ อันนี้ต้อง craft นะ อันนี้ต้อง craft ครับ แมกนีเซียม เราขาดแมกนีเซียมอย่างนั้นหรอ แมกนีเซียมจะเป็นแท่งๆแท่งๆแบบนี้ โอเค ลองดู แล้ว craft แล้วเราตั้งข้างนอกเหรอ หรือว่าข้างใน ลองดูกันนะ แมกนีเซียม ผมว่าเราสร้างไอ้นี่อีกโรงหนึ่งดีกว่า เอา iron แล้วก็ไทเทเนียมนะครับ เพื่อที่จะ สร้างแยกไปเลยว่าอันนี้เป็นโรงผัก อันนี้เป็นโรง craft อันนี้เป็นโรงนอนอะไรก็ว่าไป นะครับ คือมันจะได้แยกๆไปเลยอะโรงผักของเราก็จะเอาไว้ ชั้น2ไหม มันต่อได้ไหมวะ ผมคิดว่ามันน่าจะต่อได้นะ เพราะว่ามันมีบันไดไง ใช่ไหม เฮ้ยขาดไทเทเนียมนี่หว่า นึกว่าครบละ เดี๋ยวเอาหาไทเทเนียมแป๊บ นู่นไทเทเนียมอยู่ไกลเลย เราต้องเช็คดูหลอดไอ้นี่ตลอดด้วยนะ หลอดออกซิเจนของเราอะ นี่ได้ไทเทเนียมมาแล้ว แจ่มจัด เฮ้ยออกซิเจนจะหมด เดี๋ยวขอแบบ ไอ้ปั๊มออกซิเจนขึ้นมาก่อน เราน่าจะสร้างเป็นโรงเก็บของโรงปลูกผักอะไรแยกไปเลยอะ มันจะได้แบบ แฉ่มอะนะ ใช่ไหม อันนี้ก็คือโรงปลูกผักนะครับ ไม่รู้ว่านี่ไงมันทำได้นะครับ พอโรงปลูกผักไว้ข้างบน <laughs> แล้วทำบันไดขึ้นไปอย่างเงี้ย จะเท่มากๆนะครับ แล้วมันประหยัดพื้นที่ด้วยไง นี่ ทำเป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้ครับ น่าสนใจไหม แล้วก็ทำประตูนะครับ อย่าลืม ขาด iron แล้วก็ไทเทเนียม แม่เจ้า เอาไอซ์ก่อน อันนี้ไว้ครับพวกน้ำได้นะ ก็คือตอนนี้เก็บทุกอย่างแหละ ตอนนี้เข้าบ้านก่อน จะตาย ออกซิเจน low โอเค โอ้โห คาบน้ำก่อน หิวน้ำด้วยนะครับ กินน้ำก่อน อันนี้ไทเทเนียม เก็บก่อน โคบอลอันนี้มันทำออกซิเจนได้ ประหยัดพื้นที่นะ พอเราทำเป็นชั้น2อ่ะ เฮ้ย แต่บันไดมันขึ้นไปได้ไหมนะทำไมบันไดมัน น่าจะได้แหละ ลองดู นี่ไง แล้วก็เราก็วางถัง ไอ้นี่นะครับเวกเกตชูบนั่นเอง นี่คือถังปลูกต้นไม้นี่ก็คือโรงปลูกของเรานะครับ เราจะทำเป็นตั้งไว้เยอะๆเลย ทำโรงปลูกนะครับแล้วผมรู้สึกว่าเราจะมีเมล็ดพันธุ์พืชอยู่ที่ตรงนู้นนะครับ ไปเอามา ปลูกไปเอามาปลูก เฮ้ยเล่นแล้วเพลินเฉยเลย แม่งเพลินเฉยอ่ะพืชมันอยู่ตรงนี้ เบิกเมล็ดพืชมา เพราะอาหารออกมาด้วยนะครับ อันนึงเอาไว้กินแล้วก็น้ำอันนี้ออกซิเจนแคปซูล1อัน โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็ ไปเลยนะครับ ลองเอาผักไปปลูกอาจจะเอามาทำเป็นอาหารได้ในอนาคตแน่นอนครับ รู้สึกว่าบันไดมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะเนี่ย <laughs> เราตั้งบันไดเบี้ยว <laughs> ตั้งบันไดเบี้ยวไปนะครับแต่น่าจะได้อยู่นะครับกดตรงนี้แล้วก็กด ปลูกผัก โคตรแจ่มนะครับ เรามีเมล็ดพืชแค่อันเดียวนะตอนนี้เราก็ปลูกได้แค่อันเดียวนะครับ ต่อไปก็คือโรงเก็บของนะครับผมว่าผมจะทำโรงเก็บของ